พ่อไม่เข้าใจ นั่งหน้าจอคอมทั้งวัน ดูเส้นอะไรไม่รู้ยึกยือยึกยือทำไมไม่ลองไปสมัครเป็นทหารดูบ้าง มียศ มีตำแหน่ง มีเกียรติ ถือปืนออกงาน แม่สาวๆมองกันทั้งกองพัน
แต่ลูกถือเมาส์ครับพ่อ มีกาแฟอยู่บ้าน มีชีวิตเป็นนายตัวเอง ไม่ต้องตื่นตีห้าไปรวมพล
แต่พอเกษียณพอได้เงินบำนาญทุกเดือน ไม่ต้องกลัวอด ลูกจะมีแบบนี้ไหม
ลูกมีเงินปันผลครับพ่อ ถ้าวางพอร์ตดีๆมันจ่ายให้ตลอดชีวิต ไม่ต้องรอเกษียณถึงจะใช้เงิน
ทหารมีคำสั่ง มีระบบ ฝึกวินัย ฝึกความอดทน ออกศึกไม่หวั่น แม้วันที่มาม่าไม่มีใคร
เทรดหุ้นก็มีวินัยครับพ่อ ไม่มีระบบเท่ากับหมดพอร์ต ไม่มีแผนเท่ากับเจ๊งทั้งชีวิต
ทหารเขาอยู่กันเป็นกองทัพ เดินเท้าไปไหนเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ใครๆก็ยำเกรง
ผมมีกลุ่มเทรดชื่อ Sigzy ครับพ่อ คนก็อยู่กันเป็นพัน วิเคราะห์ข่าวสารคุยเรื่องเศรษฐกิจ ช่วยกันแชร์เทคนิคซื้อขายมีโค้ชคอยสอน ลงทุนหลักร้อยได้หลักพัน ไม่ต้องออกไปเดินสวนสนามที่ไหน ใครๆก็อิจฉา
แต่ลูกจะไม่มีใครเรียกว่าผู้กอง ไม่มีใครยืนเคารพ ไม่มีธงชาติโบกสะบัดให้ลูก
ไม่เป็นไรครับพ่อ ลูกขอแค่ธนาคารโบก statement ให้ก็พอ
แล้วถ้าเกิดสงคราม ลูกจะปกป้องใครได้
ถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ลูกปกป้องเงินให้ครอบครัวได้ ต่างคนต่างรบ ผมแค่เลือกสนามรบที่ต่างออกไป
นี่เอ็งจะบอกว่าสนามเอ็งมาดุเดือดกว่าสนามรบข้าเหรอ
ข้าศึกคือเศรษฐกิจโลกเลยล่ะพ่อ
เฮ้ยยอมไม่ได้พ่อจะลองรบในสนามลูกดูสักตั้ง ถือปืนมาครึ่งชีวิต อยากรู้เหมือนกันว่าถือเมาส์แล้วจะแม่นอยู่หรือเปล่า
เข้ากลุ่ม Sigzy คลิกลิงก์เข้ากลุ่มหน้าช่อง